ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจถึงกับเดือดกลางดึกอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคนโกสุริโยบาทามีแต่ตะโกไปหน้าโกไปหน้าอีหลีพี่น้อง เพิ่นว่าเงินคำนี้ไก่เจ้าคือเขางัวป่าขอดีจังใดขอให้พันไหลส้น
ค่ะ เอาจังไดจังหวางสั่นพญายผาน
เอาบ่เคยเห็นบ่หมู่ยืมเงินไปนั่น
แนวใด
เงินกับเงินเจ้าของกะคัก
อ่า
เอาไปแล้วบ่ใส่เฮาบ่พอด่าเฮาพร้อม
อืม
ย่านแต่บ่ได้แท้บ่คือโทรมาถามเพิ่นว่าโอ้ยอ่อนซ้อนหลาย
เงินออกจากถุงแล้วไปอยู่ถุงเพิ่นก็เป็นเงินเพิ่นว่าซั่นเถาะ
แม่นเอา
อ้าว ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นพี่น้องพ่อเอกถึงกับเดือดช่วงกลางดึกที่ผ่านมาพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่ให้แล้วแต่บ่ได้ถ่ายคลิปด่าถึงโคตระเลยหรือเพิ่นว่าเดือดร้อนอะไรเงินคุณหรือ
อืม
ตั้งแต่งานเข้าดาวมาเว้าหยังตอนนี้เพิ่นว่า
ครับ
หมายถึงตั้งแต่งานเข้าดาวคุณแม่ไผคำผาน
แต่ก่อนปีใหม่
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่งานเข้าดาวสิมาเว้าอีหยังตอนนี้ว่าซั่นเถาะผ่านไปจะ1
อืม ครับ
เดือนแล้ว
อืม
นั่นก็คือพี่น้องมี ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งเนาะได้เข้าไปคอมเมนต์
อืม
ถึงพ่อเอกว่าจังซี่ เอกว่าว่าสิเซอร์ไพรส์ทีมคอนวอย5,000แล้วก็ทุกแผนก แล้วก่อนปีใหม่โคตรกระจอกเพิ่นว่า
อืม
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ก็ประมาณว่าเว้าแล้วบ่ให้
เว้าแล้วบ่ให้
กระจอกแท้จังซี่นะ
ประมาณนี้แม่นบ่
แต่ว่าที่จริงแล้วเนาะพี่น้องเนาะทางด้านพ่อเอกเว้าไว้แล้วก็เฮ็ดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปลงแต่ว่าถ้าเพิ่นติดตามอีหลีสิเห็นได้ว่ามี
อืม
ศิลปิน
ค่ะ
ทุกแผนกนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นออกมาโพสต์
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
เป็นเงินพี่น้องเป็นเงินที่ทางด้านพ่อเอกมอบให้นี่ละ
อืม
คนละ200 300ยังก็ว่าไปนี่ละ ทุกคนแต่ว่าเจ้าบ่เห็นตีจังซี่นะ
ก็คือถ้าติดตามศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็น่าสิเห็นแล้ว ถึงแม้ว่าในช่องของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเพิ่นสิบ่ได้มีการถ่ายคลิป เพิ่นบ่มีเวลาถ่ายคลิปเพิ่นคำผานเพราะว่าอีหยังมันเป็นงานที่ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสิถือว่าเป็นเจ้าภาพเนาะสำหรับงานนั้นไหนสิต้อนรับ
อืม อืม
FC แฟนคลับที่เดินทางไปที่บ้านของน้องอีกมื้อนั้นคนเดินทางเข้าไปบ่ขาดสายพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ไสสิเตรียมงานแม่นบ่มื้อนั้นก็คือเพิ่นจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงแม่นบ่
อืม อืม
มันหลายอันหลายอย่าง ไหนจะร่วมพิธีทางศาสนาอีก
อืม
เพิ่นบ่มีเวลาถ่ายคลิป เพิ่นก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าก็สิมีเฮาสิเห็นว่าบ่ว่าสิเป็นหลายๆคนออกมาเคลื่อนไหวศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการออกมาโพสต์ขอบคุณพ่อแม่อุ๋งอิ๋งจังซี่แหมน้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อยแล้วจังซี่สำหรับเรียกว่าเป็นมาลัยน้ำใจ
อืม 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 อืม
ให้กับศิลปินทุกคนอีหลีพยคำผาน
บ่เฉพาะทีมคอนวอย
บ่เฉพาะทีมคอนวอย
เว้ากันว่า
ค่ะ
คนจริงไม่พูดเยอะพี่น้องหลายๆครั้งเฮาสิเห็นแม่น้อยมอบเงินให้กับบอสโจเพื่อสิไป
ค่ะ
ซื้ออาหารเลี้ยง ศิลปินบุคลากรในวง ช่วงปิดฤดูกาลเอ่ยหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งมอบเงินให้
ค่ะ
ช่วงที่ไปหลังจากทัวร์คอนเสิร์ตทางภาคกลางมาแล้ว ให้อาจารย์นักดนตรีให้ ทีมแดนเซอร์ให้ทีมคอนวอยจังซี่แหม
อืม
หลายต่อหลายครั้งแต่ส่วนใหญ่แล้วเพิ่นสิบ่โพสต์
ค่ะ
บ่ใครโพสต์คันโพสต์ก็สิคนกลุ่มนี้ก็สิมาเว้าอีกประเด็นหนึ่งคือเก่า
อืม
อวดอ้างเนาะจังซี่คือเก่า ซึ่งเพิ่นก็บ่ใครได้ถ่ายลงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไม่ได้โพสต์ไม่ใช่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ด
ค่ะ อืม
นี่ล่ะเพิ่นว่าเป็นหยังจังเขาคือเว้า หมากัดบ่เห่า
อืม
คนจริงบ่เว้าหลาย อันนี้คือกันแล้วบัดที่นี้เพิ่นก็เลยมีการลงรูปเนาะพี่น้องเนาะที่ศิลปินที่บุคลากร
ค่ะ
หลายๆภาคส่วนของสาวน้อยเพชรแพงที่เพิ่นได้โพสต์ขอบคุณไว้ เกี่ยวกับเงินจำนวนนี้ละเนาะพี่น้องเอานี่ล่ะก่อนสิว่าอีหยังให้ผู้อื่นก่อนสิตีผู้อื่นเข้าไปเช็คข้อมูลให้ดีซะก่อนแน่
ค่ะ ซึ่งหลังจากที่พ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจเพิ่นได้ออกมาโพสต์จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ผู้ใช้ Facebook คนเดิมนี่ล่ะก็ยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ของพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจนำเด้
อืม
คอนวอยให้5,000ที่เว้าบ่ครับกำนันแค่นี้แหละที่อยากรู้ครับว่าซั่น
อืม
ทางด้านของพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจก็มีการตอบกลับเนาะถามคอนวอยดูสิถ้าอยากรู้เพิ่นว่า
อืม
หลายๆคนก็บอกว่าถ้าแน่จริงก็เปิดหน้าออกมาเลยจังซี่แหมไม่ต้องล็อกโปรไฟล์หรอกถึงล็อกก็รู้เพิ่นว่า
อืม อืม อืม
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
กะนี่ล่ะสำหรับพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจหรือว่าพ่อเอกนี่ล่ะเพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วพี่น้อง ด่าถึงโคตระเลยหรือจังซี่แหมเพิ่นก็สิมันต้องขนาดนั้นเลยบ่จังซี่แหม
พอตะด่าแล้วก็ฮู้แล้วก็แทนที่สิขอโทษเพิ่นแหน่อยู่เด้เนาะโอ้ยผมบ่ฮู้อีหลีขอโทษเด้อ
ค่ะ ยั งมีการคล้ายๆกับว่าไปแซะต่อจังซี่บ่
ไปเหน็บต่ออยู่
ยังไปแซะต่ออีกบ่ให้5,000แถบ่อีหยังประมาณนี้บ่
อืม เออ
เอาอันนี้ก็ต้องไปถามทีมคอนวอยเนาะพี่น้องเนาะสิจังใดถ้าอยากรู้อีหลีว่าซั่นเถาะต้องไปถามทีมคอนวอยแล้วล่ะพะยะพาน
อืม อืม แต่ว่าบัดทีนี้ก่อนสิคอมเมนต์อีหยังก็ถามซะก่อนแหน่เนาะพี่น้องเห็นบ่ครับบัดพ่ออันตะ
ค่ะ อันนี้มันคล้ายๆกับว่าตัดสินเพิ่นไปแล้วเด้
เออ
โคตรกระจอกจังซี่แหมทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่รู้จังซี่แหม
เออ อืม
หรือว่ารู้อยู่แต่ว่าทำท่าเป็นบ่ฮู้ก็บ่จักเนาะสำหรับคอมเมนต์นี้
อืม
เอกพูดว่าจะเซอร์ไพรส์ทีมคอนวอย 5,000 และทุกแผนกละเพิ่นว่า
อืม
ก่อนปีใหม่โคตรกระจอก
อืมมันก็สิว่า
ก็คือตัดสินเพิ่นไปแล้วว่าซั่นเถาะบ่แม่นจะ
แม่น ด่าเขาแล้วแล้วจังสิมา ถามเหตุผลบ่ติ
อันนี้คือบ่แม่นด่าเฉพาะพ่อเอกเด้ด่าไปถึงโคตระเลยโคตระกระจอกจังซี่แหม
ปาตัวปูเราลามมั่วอยู่ทงบ่ได้บ่ย้านนำเล่าเด้อ
<laughs> อ่ะจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ตอนนี้คือถือว่าจังใดล่ะโลกโซเชียลพญาคำผานโลกโซเชียลตอนนี้คือสังคมมันเปลี่ยนไปพญาคำผานหลายๆคนบอกว่าบางครั้งก็ใช้จังใดล่ะพื้นที่สาธารณะนี่ล่ะเป็นหม่องระบายอารมณ์เจ้าของก็มีจังซี่แหมแม่นบ่
อืม ครับ อืม บางคนเติมเน็ตมาด่าคนคักๆเลยเด้
บางคนก็เติมเน็ตมาด่าคนอีหลี
เอออีหลีแต่ว่าที่จริงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เงินก็เงินเขา
ค่ะ
เขาสิให้เท่าใด เขาสิให้บ่ให้กะ ที่จริงแล้วก็บ่น่าสิไปอันนี้เพิ่นดอก
ซึ่งที่จริงแล้วถ้าเฮาติดตามหรือว่าผู้ใดที่เป็น FC แฟนคลับของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีหลีสิฮู้ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ออกมาโพสต์หรือว่าออกมาเว้าเด้ ว่าเพิ่นสิให้ผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้น หรือว่าสิเอาเงินไปให้สถานที่หม่องหั้นหม่องนี้ แต่ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดให้เห็นเลยแม่นบ่ น้อยนักน้อยหนาที่เพิ่นสิมีการออกมาเว้าจั่งซี้แหม แต่ทุกครั้งที่เพิ่นมีการหลุดออกมาเว้าออกมาจั่งซี้ก็คือเพิ่นก็เฮ็ดตามนั้นอีหลี
แม่น
หรือบางครั้งเพิ่นบ่ได้เว้าแต่เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้แหม บ่ได้บอกว่าสิเอาไปให้หม่องนั้นหม่องนี้ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งเลยจั่งซี้แหม เหมือนงานเคาท์ดาวน์ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็คือรายได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้ว
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้เก็บไว้แม่นบ่ มีการนำไปมอบให้กับบ่ว่าสิเป็นวัด โรงเรียน สถานีอนามัย คือเป็นสถานที่ที่จั่งใดล่ะ เรียกว่าจั่งใดล่ะ คือจั่งอนามัยจั่งซี้ มันก็เป็นร่วมสาธารณประโยชน์
สาธารณประโยชน์ ให้กับสังคมซะไป
ให้กับสังคม ให้กับคนในชุมชนจั่งซี้เนาะ
ได้ใช้ทุกคนวัดวาอาราม
เอา ก็ถือว่า ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ แม่นบ่ พ่อใหญ่คำผาน เป็นกำลังใจให้สำหรับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำดีต่อไปว่าซั่นเถาะ
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าบางเทื่อเห็นคอมเมนต์แบบนี้ บางคนบอกว่าปล่อยผ่าน เพิ่นปล่อย เฮาบ่รู้ดอกว่าเพิ่นปล่อยผ่านมากี่ ปล่อยผ่านแล้วจั่งซี้แหม แม่นบ่บางเทื่อมันก็
เอา เฮ็ดดีแล้วก็ยังสิต้องมามัวหมองอยู่เนาะ แม่นบ่คั่น เอ้า นั่นล่ะพี่น้อง โฟกัสที่เฮาเองดีกว่าเฮาเฮ็ดหยังให้สังคมไป
ค่ะ
เฮาเฮ็ดดีแล้วไปมื้อนี้ อย่าไปอันนี้ผู้อื่นเถาะ เฮาเฮ็ดของเฮาไป
อย่าซ้อมเพิ่นหลาย
แม่น เพราะว่าหยังที่เพิ่นว่า คือจั่งคำสมัยเก่าเพิ่นว่าแหม อันว่าผลบุญนี่บ่มีไผมาปันแจก มันบ่แยกออกได้ คือไม้ดอกผ่ากลาง อุปมาคือจั่งกินข้าวไผกินไผก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเพิ่นพุ้นผู้บ่กิน พ่อเอกแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดบุญเพิ่นก็ได้บุญ
จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราว แอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผานนำมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับมื้อนี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ